ถ้าจะกินหม่าล่าแบบต้นตำรับเนี่ยต้องไปที่เมืองเฉิงตูมณฑลเสฉวนเท่านั้น แต่เราไม่ต้องไปไกลถึงประเทศจีนแล้วค่ะ เพราะเขายกหม่าล่าต้นตำรับมาให้เราถึงที่นี่นะคะ หัวหินประเทศไทย สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ EarnEve Channel นะคะ วันนี้ขอบอกว่ามาแปลกแหวกแนวกว่าคลิปอื่น คือวันนี้เราจะมารีวิวอาหารกันค่ะ ซึ่งอาหารในวันนี้ก็คือชาบูหม่าล่าค่ะทุกคน ซึ่งชาบูที่เราพามาวันนี้เนี่ยไม่ธรรมดาเลย เพราะมีสาขาเดียวในประเทศไทย นั่นก็คือ Panda Hot Pot ค่ะทุกคน Panda Hot Pot เนี่ยต้นตำรับมาจากเมืองเฉิงตูมณฑลเสฉวนประเทศจีนเลยนะคะ จะบอกว่าวัตถุดิบของเขาทุกอย่างเนี่ย import มาจากประเทศจีน Panda Hot Pot เนี่ยเขาเปิดสาขาแรกและสาขาเดียวในประเทศไทยที่หัวหินนะคะ ในประเทศจีนเนี่ยมีมากกว่า สองร้อย สาขานะคะ แล้วเขาดังมากๆ ถ้าหากว่าไปเมืองเฉิงตูเนี่ยเขาจะดังมากเรื่องซุปหม่าล่า น้ำซุปของเขาเนี่ยปรุงใหม่ทุกหม้อ ปรุงสดทุกโต๊ะนะคะ ซึ่งแบบว่าเราจะได้กินอาหารที่คุณภาพพรีเมียม คือส่วนตัวเนี่ยที่มารีวิวร้านนี้คือเอิญเป็นคนชอบกินเผ็ดมากๆ ส่วนตัวก็เป็นคนชอบหม่าล่าด้วย บางทีเนี่ยเราไปกินหม่าล่าที่อื่นเราไม่รู้ว่าต้นตำรับมันเป็นยังไง แต่เรามาที่นี่เราจะได้กินแบบต้นตำรับมาจากประเทศจีนแท้ๆเลยค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าวันนี้เนี่ยเราจะสั่งเซตอะไรมีอะไรมาให้เรากินบ้าง ก็ไปดูกันเลยค่ะ มาที่นี่เนี่ยไม่มีบุฟเฟ่ต์นะคะ จะเป็นสั่งแบบ à la carte เขามีการจัดเซตเมนูมาให้ด้วยสำหรับคนที่เพิ่งเคยกินหม่าล่า จะได้เป็นการแบบว่าไม่ต้องเลือกเองไม่ต้องเสียเวลาเลือกเอง เราจะได้รู้ด้วยว่าหมูอะไรที่เราชอบบ้างเนื้ออะไรที่เรากินได้เราโอเค เราก็ค่อยไปสั่ง à la carte เพิ่มเติม ซึ่งนี่เมนูเซตที่เราสั่งมาในวันนี้เซตละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รวมเครื่องดื่ม รวมถึงจะมีโปรโมชั่นของเราด้วยก็คือบะหมี่หยกคอหมูย่างเราก็ได้แถมฟรีมาในเซต เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี้ด้วย น้ำจิ้มของเขาค่ะมีอยู่ สอง สูตรก็คือน้ำจิ้มสุกี้แล้วก็น้ำจิ้มงานะคะ อีกอย่างก็คือเราจะมีน้ำจิ้มเป็นซอสสำหรับปรุงหม่าล่ามาโดยเฉพาะเลยด้วยนะคะ สูตรต้นตำรับแล้วก็สูตรที่เดียวของที่ Panda Hot Pot นี้ด้วยค่ะ ในเซตก็จะมีหมูสามชั้นค่ะทุกคน สันนอกหมูนะคะ เซอร์ลอย สามชั้นเนื้อวัว แล้วก็ใบพายค่ะ สันคอหมูค่ะทุกคน นี่จุ่มไปแล้วนะ หมูจิ้มกับน้ำจิ้มสุกี้อ่ะเนื้อใบพายน้อยเนื้อคือแบบเหมือนจะละลายไปในปากเลยอะน้ำจิ้มเด็ดมากทุกคนสุดยอด คือที่นี่แบบเป็นร้านชาบูหม่าล่าที่เด็ดมาก แล้วก็มั่นใจว่าว่าเด็ดที่สุดที่หนึ่งที่ทุกคนต้องมากินเลย หมูสามชั้น จุ่มน้ำจิ้มงานะคะ อย่างนี้เลย อืม ไม่เคยกินน้ำจิ้มงาที่เข้มข้นแล้ว รู้สึกว่ามันแบบถึงงาจริงๆอะนี่วุ้นเส้นในหม่าล่าอืมทุกคนมันคือหม่าล่าของแท้มาซ้ำค่ะ ซ้ำแน่นอนมาซ้ำเลย ทุกคน <laughs> ดูสภาพเอาแล้วกันนะคะ ตอนนี้คือ <laughs> เละเทะนิดนึงขอโทษนะคะ ไม่เหลืออะไรแล้วแม้แต่หนึ่งชิ้น อร่อยทุกอย่าง ไม่เคยกินชาบูหม่าล่าอร่อยขนาดนี้มาก่อนตอนนี้เราก็กินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อิ่มมาก <laughs> มื้อนี้นะคะ ราคา total รวมทั้งหมดแล้วพันนิดๆเท่านั้นเอง ซึ่งจะบอกว่านี่คือร้านชาบูหม่าล่าที่ต้องมากินสักครั้งหนึ่งในชีวิตเลย แต่ทุกคนค่ะ ใครที่อยู่กรุงเทพก็ตาม Panda Hotpot จะไปเปิดที่กรุงเทพแล้วนะคะ สาขา Central World ในเดือนมีนาคม ซึ่งเอิญกับธนพลจะไม่พลาดแน่นอน อร่อยมากจริงๆ อยากให้ทุกคนลองมาทานดูนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ถ้าว่าใครชอบคลิปนี้ของพวกเรานะคะ อยากจะให้รีวิวอะไรอีก อยากจะให้กินอะไรก็บอกพวกเรามาได้เลย ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็สั่นกริ่งกริ๊งกริ๊งให้เอิญด้วยนะคะ แต่ถ้าใครอยากติชมอะไรก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลย ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า แล้วเจอกันค่ะ